สวัสดีค่ะ วันนี้ทางชีลองฟาร์มก็พามาเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะนะคะวันนี้ วันนี้วัวกับแพะอยู่ด้วยกันดูดู ดมตูดดมก้นกันอยู่นั้น <laughs> วัวสาวน้อยของเราก็ดื้อก็ซนดูดูดูแพะก็ไม่มีกลัว หลังจากที่เราไม่ค่อยได้ปล่อยเพิ่งจะปล่อยวันนี้มาเจอฮามาต้านะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นฮามาต้าทั้งนั้นฮามาต้า วัวก็กินดีแพะก็กินดี ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัวของเรา ออกยากมากไม่อยากออกคอกเลยนะคะเพราะว่าแพะมันไม่ได้ปล่อยไม่เคยออก ทั้งแพะทั้งแกะหน้าโง่มากๆเลยตอนนี้ ดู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 มันกินฮามาต้าดูแกะกินฮามาต้า นี่ฮามาต้านะคะ หญ้าที่เกิดจากตามธรรมชาติ ตอนนี้แพะกับแกะของเราก็จะอ้วนวัวก็จะอ้วนขึ้นเยอะขึ้นเยอะ หลังจากที่เจอมรสุม ฝนฟ้าตกตลอด ตอนนี้แพะของเราก็กำลังจะใสขึ้น นี่ก็ใกล้เวลาที่จะถ่ายพยาธิแล้วแต่ยังไม่ได้ทำเลย แพะของเราก็ มี เอ่ออีบีบีมันสำคัญ มีแบ่งปันอยู่นะคะใครต้องการแม่พันธุ์นะคะ เริ่มต้นที่เจ็ดพันนะคะแม่ท้อง สาวหัวแดงตัวขาวนะคะขาวคอแดง วัวก็มีนะคะวัวเราก็มีแบ่งปันถ้าท่านใดสนใจบามันแดง เดี๋ยวมาเยี่ยมชมที่ชีลองฟาร์ม วันนี้ บางคนถามมาว่าแพะกับวัวเลี้ยงด้วยกันได้ไหมได้ได้นะคะได้ แต่เราต้องฝึกอยู่ด้วยกันอันนี้เราจะเอาวัวไปเลี้ยงไกล แพะมันเยอะเอาไม่ทัน นี่มันจะชอบกินข้าวแบบนี้เราต้องระวังนะคะ ระวังถ้าเรามาเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวเราระวัง นี่มันจะเป็นแบบนี้ แลนลงตะเข่าอีบีบีเป็นท่านเท่าไหร่ นี่นะคะ มันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะถ้าเราฝึกด้วยกันแต่นี้ทางเราวัวเยอะ แปลงหญ้าเราไม่มีเราจำเป็นต้องเอาวัวไปเลี้ยงที่ข้างนอก แล้วก็หญ้าไว้ให้แพะให้แกะกินตามหลักถ้ามันไม่มีน้ำแพะแกะก็จะมีอาหารสมบูรณ์ แต่ทีนี้ทางเราได้เอาน้ำเข้ามามีการปล่อยปลานิล ปลาช่อนปลาสลิด ทุกปลาว่างั้นเถอะเราได้ปลาอะไรปลาดุกปลาอะไรเราก็มาปล่อยไว้ ไว้ช่วงแล้งๆเราก็จะวิทย์จะสะบ่อ ไปจำหน่ายไปขาย ก็จะประมาณนี้นะคะ อาชีพเกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงวัว ตอนนี้ก็มาเลี้ยงปลาด้วยที่บ่อของเราก็มีค่อนข้างเยอะปลานิล แต่เอากินไม่ได้ เฮ้ยเอามันขึ้นมาแมงหัวหน่อย นี่นะนี่นะนี่วัวสามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะวัวเรากับแพะ กับแกะ โอ้เด็กหญิงมั่งมีวันนี้ไม่ออกมาตอนนี้หมู หมูกี้ของเราเราก็ เอาเข้าคอกไปแล้วขังคอกไปแล้ว เนื่องจากที่เราเอาขังเพราะว่ามันไป จมูกมันหรือว่าดังเว่อร์มันเนี่ยมันจะไปดุด ไปขุด หญ้าที่เราปลูกไว้ในเปียเราก็จำเป็นหญ้าเราเสียหายเยอะเลยเราก็ต้องเอาขังคอกตามหลักเขาจะมาแบบนี้เขาจะมากับแพะกับแกะเลย หมูน้อยสองตัว หมูกี้ของเราตอนนี้ขังคอกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหัดไม่ดี ไปขุดหญ้าที่เราปลูกหญ้าเนเปียกำลังงามเลย อันนี้ก็มาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ตามสไตล์ชีลองฟาร์ม ตอนนี้ก็ ผ่าพ้นวิกฤต อุปสรรคในการเลี้ยงแพะมาพอสมควรนะคะที่เจอเมื่อหน้าฝนเมื่อกี้นะคะ ทางเราก็ค่อนข้างจะเสียแพะไปเยอะเหมือนกันเอาไม่อยู่เลย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นปกติแล้วไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็รอ ชุดนี้ที่จะคลอดออกมานี่ พ่อพันธุ์เราก็มีแต่ตัวเล็กๆตัว พ่อพันธุ์วัยละอ่อนไปไหนก็ไม่รู้นะคะอยู่ในกลุ่มนี้นี่วัวเรา บราห์มันแดง วิถีเกษตรคนเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ นี่นะคะเราก็ สรรหาอาชีพนั้นอาชีพนี้มาเสริมนะคะ ตอนนี้เราจะสบายนะคะเพราะว่าทาง บ้านเราตรงที่พื้นที่ของเราเขาเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วแต่แปลงนี้ยังไม่เกี่ยวนะคะแปลงนี้เราต้องระวัง แล้วก็เลี้ยงแค่นี้เขาก็อยู่ได้แล้ว อิ่มหนำสำราญ หญ้าเยอะมากเลย สวนเราออกมาแต่โดนแล้ว นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทั้งแพะทั้งแกะสามารถเลี้ยงด้วยกันได้แต่บางคนก็จะมองดูมันเหมือนสกปรกเนาะแกะ เพราะว่าแกะมันขนเยอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเราก็ เลี้ยง ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงการตอบรับ ว่ากระแสการตอบรับจะเป็นไงเลี้ยงทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราสังเกตแล้วแกะจะภูมิต้านทานค่อนข้างจะดีกว่าแพะ แพะค่อนข้างจะอ่อนแอโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะ นี่นะคะแพะของเรา มันก็ประมาณนี้นะคะแพะ บางคนก็ถามว่าแพะตัวใหญ่แค่ไหนแพะท้องแรกท้องสองมันก็จะประมาณนี้นะคะตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยเนี่ยมันก็ตัวเท่าแพะเนาะ ให้เท่าแกะก็ไม่ใช่เนาะ นี่นะคะประมาณนี้ ตอนนี้พ่อพันธุ์ของเราก็ค่อนข้างจะโทรมหน่อยเพราะว่าตัวเมียเป็นสัตว์เยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูพ่อพันธุ์กันดีกว่า ไว้คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ มาดูพ่อพันธุ์กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ ตัวนึงไปใส่ว่าพ่อพันธุ์ งามหลายเว้ย โอ้ยสวยมากเลย
โอ้แกะบ่ญาติงัวเลยเหรอแม่เบิ่งแกะ แม่เบิ่งดูดน้องมา คักตัว กินญาติหยาน้ำปากงัวเบิ่งมันเอา
บ่
นี่น่ามันกินที่ไหนอีตะกวาดำๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแม่
มันมีย่าน อีบีบีเอาอีกแล้ว บีบี เป็นจังไดวะ มึงนี่เป็นจังไดเนี่ยฮะ ไม่คลอดล่ำด้วยน่ะ อย่างมึนกระดอกกระเดี่ยวเว้ย
โอ้ยหน้าเดียวกันเลยสูเนี่ย บักเศรษฐีกับบักเพชรเนี่ยโอ้ย คือกันเป๊ะ บักเพชรเนี่ยหลังมันหลายอ่ะ กินหน้าแม่แล้วขุนทอง
ไปเอาน้ำเย็นมากินเต้มันคือมาหิวมาพร้อม